สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ ครึ่งเดือนแรก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานและการเงินค่ะ ครึ่งเดือนแรก สี่ดวงดาวย้ายราศีนะคะ ก็ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายน มีดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวคู่มิตรย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะ เบื้องหลังทางไกลห่างไกล ถ้าเป็นการค้าก็ออนไลน์นะคะ อังคารคือดาวตัวแทนของสัจจะการงานการสังคม การสื่อสาร การเดินทางการค้าค่ะ อังคารเลือดลมกล้าขยันก็เป็นดาวอังคารจากเรือนมรณะนะคะ การยกย้ายจบสิ้น จบสิ้นสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเชงนะคะ อังคารสัจจะการงานการสังคมและอังคารมรณะนะ ก็อาจจะเป็นความหมายเยอะนะคะ คือเรื่องราวมรดกตกทอดด้วย การเปลี่ยนแปลง การติดต่อต่างประเทศนะคะ ดาวศุกร์คู่มิตร ดาวศุกร์ก็คือการเงินค่ะ และเป็นดาวศุกร์สุภะความดีงามความสำเร็จเป้าหมายค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากคนทางไกลนะคะ อังคารศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์วินาศ ทางไกลห่างไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเบื้องหลังนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ทำงานออนไลน์ต่างประเทศ งานอยู่เบื้องหลังยศศักดิ์อัครฐานได้ถ่ายดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนกรรมอาชีพ อาทิตย์ราชาโชคนะ ถ้าบุญเก่าที่ได้ทำไว้ เกี่ยวข้องกับการงานการสังคม การจบสิ้นสิ่งเก่าแล้ว เริ่มต้นใหม่ ก็จะได้พบกับการงานอาชีพ โดยบุญเก่ายศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ในการงานนี้ก็ได้ มีโอกาสได้ดูแลการงานด้วยตนเองแหละค่ะ อาทิตย์ในเรือนพุธก็คือตัวเองเลยค่ะ พุธคิดเขียนค้าขายอารมณ์ชมไว้พิษปฏิภาณก็ไปอยู่ในเรือนลาภ การที่ได้เปลี่ยนแปลง หาผลประโยชน์การเงินการเงินตอบแทนหาลาภผลนะคะ ลาภผลก็วันที่สี่กรกฎาคมในเรือนลาภได้ลาภด้วยตนเองกับการงานที่ลงมือทำ มีดาวเกตเข้ามากระตุ้นของเก่าสิ่งเก่าเก่าแก่นะคะ ตัวเองค่ะ พุธกับดาวเกต ดาวเกตย้ายมาพบกับดาวพุธวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มีแรงกระตุ้นจากสิ่งลี้ลับเร้นลับนะคะ พุธกระดาวเกตอยู่ในเรือนลาภลาภผลนั้นก็อยู่ในเรือนจันทร์จันทร์มหาอุด ก็ได้ พบกับลาภผลทางการงานดาวจันทร์ก็งานยินดีบริการนะคะ ลาภผล เกี่ยวข้องกับมวลชนผู้คนนะจันทร์มหาอุดพบกับดาวฤตยูการพ้นพ้นเป็นเปลี่ยนไปในเรื่องการเงินและ การเดินทางไปสู่ความสำเร็จเป้าหมาย ก็ จะได้ พบกับหน้าที่ของตนเอง นะที่ได้ ดูแลอยู่กับการงานนะกิจวัตรนี้ ก็ได้อยู่กับงานค่ะ ที่เหลือนะคะก็คือกำไรชีวิตนะคะนะ การงานหน้าที่นะ ส่งเอื้อมแรง ส่งเสริมไปถึง การลงทุนนะลงทุนใหญ่ค่ะ เข้าไปแก้ไข ปัญหานะคะ จะผ่านพ้นไปค่ะ โครงการลงทุนใหญ่ค่ะ ในหลักแหล่ง ที่ทำกินนะลดหลักทรัพย์บ้านที่ดินค่ะ แบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงนะเข้าไปแก้ไขปัญหาครึ่งหนึ่งนี้ก็คือมั่นคงกับหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยที่ทำกินอีกครึ่งหนึ่งก็คือเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาก็ต้องแก้ไขด้วยเลือดลมขยันนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่การงานอาชีพค่ะ มาดู ไพ่ทาโร่นะคะ คู่ค้าหุ้นส่วนทางไกลค่ะไม่ได้ทำอะไรคนเดียวค่ะ หันหน้า สู่การค้าขายกับหุ้นส่วนติดต่อขายทางไกลค่ะ ลงตัวแล้วนะคุ้นเคยกันเหมือนเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยไม่ไปไหนลับค่ะกลับมาร่วมสนับสนุนการงาน ชีวิตลงตัว มี คนที่คุ้นเคยมีคนที่อ่อนวัยกว่ามาร่วมสนับสนุนการงาน ก็ได้สมหวังนะคะปรารถนาตนเองแล้วค่ะ คนสวยคนหล่อคนงามนะคะเอวบางร่างน้อยค่ะ งานนี้อาชีพก็ได้ทำงานความสวยความงามงานศิลปะ ดาวพุธกรรมอาชีพไปอยู่ในเรือนลาภได้ลาภจากความสวยความงามด้วยรักคือรักทำด้วยหัวใจรักค่ะ ได้ทำแล้วก็ มีความสุขนะคะสุขนี้ ก็ได้ พบกับมิตร สนิทสหายทางไกล ให้ตนเองได้ ติดต่อกับคนอีกถิ่นที่ค่ะ ได้ทำงานที่รักค่ะ ลุยไปข้างหน้านะ อดีตเกิดขึ้นแล้วนะคะมีรถลักทรัพย์บ้านที่ดินค่ะ เป็นผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาเดินทางไปหลายถิ่นที่นะคะดาวอังคารเลือดลมขยันค่ะ อังคารเลือดลม ไปอยู่ในเรือนวินาศนะเดินทางไปหลายประเทศแล้วค่ะ เดินทางรอบเพื่อการงานอาชีพกิจวัตรประจำวัน มีเหตุการณ์ผันผวนเปลี่ยนแปร ปรวนแปรเปลี่ยนไปมีการเงิน มีรถหลักทรัพย์อสังหาแล้วสู้ต่อไปกับอดีตนะ คนเก่งขารุกนะคะ งานทางด้านเลือดลมกล้าขยันนะทายดาวอังคารดาวอังคารนี้ก็พบกับดาวศุกร์คู่มิตร ก็มีการเงินผลตอบแทนกับงานเลือดลมขยันติดต่อขายกับคนต่างชาติต่างแดนค่ะ การงานอาชีพนี้ก็ทำให้ได้มีการลงทุนในแหล่ง ในแหล่งที่มั่นคงนะคะ มีรถมีบ้านค่ะ ก็ได้ มีคนอ่อนวัยกว่านะคะอดีตที่ผ่านมาก็ได้ มีผู้สนับสนุนพึ่งพา กันได้เลือดลมนะกล้า ขยันนะคะแคล่วคล่องว่องไวสุขภาพดีค่ะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลชัยชนะจะได้มาพึ่งตนเองก่อนที่จะพึ่งคนอื่นค่ะ อุปสรรคปัญหาไม่ได้มาโดยง่ายเหนื่อยค่ะ ชีวิตที่ สมหวังปรารถนาที่เคยสุขสบายนะก็ต้องเปลี่ยนกับการเริ่มต้นใหม่นะ ไม่ยอมแพ้ กับการมุ่งมั่นตั้งใจอุปสรรคจะผ่านพ้น ไปก็ได้พึ่งตนเองก่อน นะก็จะได้ทำการงาน ที่เป็นงานที่รักเอาใจใส่งานนี้ได้ลาภผลลาภผลนี้ก็ตนเองก็ได้บริหารร่วมกันกับ คู่ค้าทางไกลแล้วก็บุตรหลานบริวารนะคนต่างถิ่นต่างประเทศเดินทางมาให้ตนเองได้พบกับ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลก็ชัยชนะความหนักเหน็ดเหนื่อยยากก็จะได้ตั้งหลักได้นะคะ เป็นที่พึ่งตนเองก่อนค่ะ แต่ถ้าจะหวังพึ่งจากคนรักมีเกณฑ์คนอ่อนวัยกว่าก็ยังไม่เท่า มุ่งไปที่ การงานนะคะ นะเมื่อจอม ราชันปรากฏนะเคียงข้างกับอัศวินนักรบนะอดีตเนี่ย อันนี้วัยแตกต่างกันนะคะเกือบ คนละรอบเลยค่ะ เพื่อนค่ะการงานการสังคม การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ คู่ค่ะหุ้นส่วน อันนี้ว่าจะดูแค่งานกับเงิน เรื่องรักก็มา อุปสรรคปัญหาก็คือ ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ค่ะไม่ใช่เหตุบังเอิญ อันนี้เสียบ้านเสียรถหลักทรัพย์ที่ดินไปแล้วนะคะ แลกเปลี่ยนมา หมุนไปแล้วไม่หมุนกลับนะคะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานะคะ คือบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินค่ะ แลกกับเพื่อนค่ะเสียไปเสียไปแล้วก็ห่างไกลจบสิ้นไปตนเองก็มุ่งไปที่การงานรับผิดชอบ อันนี้ก็ได้ รับ บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินอาจจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะได้บริหารการงานนะคะด้วยเลือดลมขยันการงานการสังคมนี่ก็ได้พบกับคนต่างถิ่นตนเองก็ได้บริหาร เป็นนักการเมืองนักปกครองนะคะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจค่ะ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะอย่าปล่อยให้เป็นไปตาม ฟ้าลิขิตค่ะ ชีวิตที่เหลืออยู่ในกำมือเรานะคะเนี่ยที่เหลือเนี่ยเสา โครงการใหญ่นะคะบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาเข้าไปเกี่ยวข้อง ที่ทำให้ตนเองได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงก้าวไปสู่พระพฤหัสราชาโชค บุญเก่านะคะ มีความมั่นคงของหลักแหล่งที่อยู่อาศัย ก็ได้สร้างหลักแหล่งนี้เป็นที่ ทำการงานงานรูทีนงานประจำนะคะ ราชราชาโชคบุญเก่าค่ะมีหลักทรัพย์บ้านที่ดินจาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะคะเพื่อตนเองได้ต่อยอดเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อการงานค่ะเนี่ย สิ่งที่คิดไว้ในใจนะก็ อย่าลืมค่ะ ดูแล สถานที่แห่งนี้ และ อย่าลืม ชาติศาสนาพระมหา พระมหากษัตริย์นะคะผู้มีบุญคุณทดแทนคุณท่าน มีแต่รุ่งเรืองค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ สรุป ได้ขยายผลงานค่ะ งานออกงานเข้ามาเยอะเลยค่ะขยายไปหลายถิ่นที่สรุปงานค่ะ นะ พระพฤหัสราชาโชคได้พบกับ ปัญหานะคะถ้าเรามุ่งไปที่ ระเบียบวินัยประเพณี อยู่บนทางสายกลาง ก็จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไปสู่การงานอาชีพที่สดใสมีเป้าหมายก็ที่การงานค่ะ ชัยชนะที่ได้มา เหน็ดหนักเหนื่อยยาก ดูแล ตนเองก่อนนะคะ อันนี้คือเพื่อนนะคะ เพื่อนร่วมการงานการค้า มีบ้างที่หายไป มีบ้างที่ยังคงอยู่เพื่อ ร่วมการงานการสังคมนะคะ เป็นไปตาม พรหมลิขิตด้วยค่ะ มุ่งไปที่เป้าหมายนะคะไม่ใช่คนหรือสิ่งของนะคะนะ นะ ผู้มีวัตถุนิยมสิ่งของครบทุกอย่างแล้วนะที่เหลือก็คือไปที่เป้าหมายค่ะแม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลางของหมู่ดาวนะคะ เล็งไปที่เป้าหมายค่ะ ชาวลิติใจบุญสุนทานนะคะคนใจดีใจบุญกันเนี่ย พระราชราชาโชค สิ่งที่เสียไปก็จะได้ผลตอบแทนกลับมานะมั่นคง ในเรื่อง ลาภลาภทางด้านการเงินผลประโยชน์ตอบแทน justice ความยุติธรรมหาที่ไหนได้ก็หาที่ตนเองนะคะ justice นะหาที่ตนเองค่ะการเงินผลประโยชน์ตอบแทนความสำเร็จเป้าหมายรุ่งเรืองเกิดการผันผวนปรวนแปรไปหาลาภผลนะลาภที่ ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะคะ อ่ะ ศุกร์อังคารศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์วินาศอาทิตย์ราชาโชค อยู่ในเรือนการงานอาชีพตนเองก็ได้ลาภนะพุธดาวเกตอยู่ในเรือนลาภได้ลาภที่ ยิ่งใหญ่นะคะ